สวัสดีค่ะพี่ค่ะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะพี่ขานะคะองค์แรกจะเป็นตะกรุดนะคะพี่น่าจะเป็นตะกรุดหนังแหละค่ะพี่เพราะว่าจะมีขนนะคะพี่นะคะ จะมีขนอย่างนี้ค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะตะกรุดนี้นะคะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะพี่ความยาวจะอยู่ตรงกลางฝ่ามือนะคะพี่ขานะคะตะกรุด ดอกนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่นะคะมีขนด้วยนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่ขานะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาสภาพเชือกเก่ามากเลยค่ะพี่สภาพเชือกเก่ามากมัดรวมกันค่ะพี่ขานะคะจะมีเชือกมัดขั้นกลางนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ค่ะนะคะเป็นเม็ดๆแล้วก็มีอย่างนี้นะคะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะ เป็นเบี้ยแก้แล้วก็พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบ4ดอกแล้วก็เป็นสายคาดเอวนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบพร้อมสายคาดเอวนะคะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสายคาดเอวนะคะพี่เป็นสายคาดเอวหลวงพ่อทบนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา add ไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180ค่ะพี่ขาถ้าพี่ๆ add ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่เดี๋ยวหนู add ไปหาลูกค้าเองค่ะพี่ขานะคะตะกรุดนี้นะคะพี่ขาพร้อมสายคาดเอวค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อทบค่ะพี่หนูขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่เป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยค่ะพี่ขาจะมีนางกวักแล้วก็จะมีตะกรุด2ดอกแล้วก็พร้อมลิงจับหลักอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อดิ่งนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพรหมนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระพรหมนะคะพี่ขาพระพรหมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ เหรียญพระพรหมเหรียญนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นแพะนะคะพี่ แพะนี่เขาเรียกว่าแพะอะไรก็ไม่ทราบนะคะ พี่ขานะคะ หลวงพ่ออ่ำหรือเปล่าคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ แพะตัวนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาจ้ะพี่ ปิดตาพร้อมตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ ปิดตาพร้อมตะกรุดเยอะๆอย่างนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบพร้อมตะกรุด3ดอกนะคะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ ปิดตาหลังแบบพร้อมตะกรุด3ดอกนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋า หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขาเหรียญปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณไม่ทราบที่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋า ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่ สมเด็จปากน้ำนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ ปิดตาชีโบองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ปิดตาชีโบค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นขุนแผนนะคะ พี่ขาขุนแผนวัดบ้านกลางนี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระลีลาค่ะพี่ พระลีลาหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ กิ่งองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ขามาในกรอบอย่างนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่ขา เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะจ๊ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ เบี้ยแก้ปู่รอดวัดนายโรงองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่700บาทค่ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระชัยวัดไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นพระชัยวัดไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทององค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ เขียนอยู่ว่าพศ2503นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกุเป็นพระเนื้อดินนะคะ พี่ขาหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่ หลวงพ่อปานขี่ปลาองค์นี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ หลวงพ่อปานขี่ปลาองค์นี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาเขาบอกว่าคดคุดอะไรทุกอย่างค่ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่700บาทค่ะพี่คุดคุดนี่นะคะ พี่ขาถ้าหนูเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่พอดีคุณลุงเขาบอกมาอย่างนี้ค่ะ พี่ขานะคะ ถ้าหนูพี่พูดผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพหลังแม่ธรณีนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ปิดตาเชือกถักนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ปิดตาเชือกถักนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูเหมือนกันนะคะขอโทษค่ะเป็นพระพรหมค่ะพี่เป็นพระพรหมอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ด้านหลังมียันนะคะพี่ด้านหลังมียันข้างๆมีรอยจานเต็มไปหมดเลยค่ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ข้างๆนี้ก็มีรอยจานนะคะพี่ขาเป็นพระพรหมนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่เหรียญหลวงพ่ออีนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่องค์นี้ น่าจะเป็นหลวงปู่บุญละค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะคะพี่เหรียญพ่อนายนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อนายนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่3ดอกค่ะพี่ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยพร้อมตะกรุด3ดอกนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุนค่ะพี่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ